18 มีนาคม 2567 ค่ะนายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ ระบุทำนองว่ารัฐบาลไม่มีแผนการแก้ไขปัญหาไฟป่านั้นค่ะ และได้ย้ำค่ะว่ารัฐบาลมีแนวทางในการรับมือกับปัญหาไฟป่าที่ชัดเจนค่ะ นายคารมกล่าวว่าเรื่องแผนการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยระดับชาติมีอยู่ค่ะ ไม่ได้เป็นไปตามที่นายพิธาพูดแต่อย่างใด และเรื่องนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ทำตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องดังกล่าวมาเป็นลำดับค่ะ โดยได้มีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2566 เรื่องการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ปี 2566 ถึง 2567 ค่ะ และในเขตกรุงเทพมหานครนายอนุทินก็ได้มีหนังสือฉบับลงวันที่ 9 ธันวาคม 2566 เรื่องการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ของปี 2566 ถึง 2567 เช่นกันค่ะ และต่อมานายอนุทินเห็นว่าสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กรุนแรงขึ้น จึงลงนามหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้อำนวยการจังหวัดทุกจังหวัดค่ะ ลงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 เฝ้าระวังทบทวนและจัดทำแผนเผชิญเหตุ ป้องกันลดการเกิดมลพิษจากแหล่งกำเนิดต่างๆ เช่นการเผาในที่โล่งและการเผาในพื้นที่เกษตรค่ะ แสดงถึงการเอาใจใส่ต่อปัญหาดังกล่าวอย่างจริงของรัฐบาล เพราะเป็นความเดือดร้อนของประชาชนทั้งประเทศ แต่ปัญหาไฟป่านั้นมีสาเหตุมาจากหลายสาเหตุ เช่น ปัญหาที่พี่น้องประชาชนที่เข้าไปเก็บของป่า และประมาททำให้เกิดไฟป่า ทั้งโดยตั้งใจและประมาทค่ะ ส่วนเรื่องปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กนั้น มีสาเหตุมาจากหลายสาเหตุเช่นกัน ทั้งภายในประเทศและจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้มีข้อสั่งการให้มีการตั้งทีมไทยแลนด์เพื่อประสานการแก้ปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านแล้ว โดยได้มีการทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการค่ะ นอกจากนี้ค่ะนายคารมยังได้กล่าวด้วยค่ะว่าการที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ลงพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหา เพื่อนำไปพูดในสภาตามหน้าที่นั้นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่นายพิธาต้องเปิดใจให้กว้างและรับฟังข้อเท็จจริงจากรัฐบาล ขณะนี้งบประมาณปี 2567 อยู่ระหว่างการพิจารณาของสภา แต่รัฐบาลก็สามารถบริหารงบประมาณในการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้ดีระดับหนึ่ง ความจริงการที่นายพิธาลงพื้นที่ในจังหวัดภาคเหนือ ขณะที่นายกปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่นั้น แม้ไม่ผิดอะไร แต่ในทางการเมืองก็คือการแย่งซีนกับนายก ความไม่รู้กาลเทศะ จุดประสงค์ชัดเจนเพื่อด้อยค่านายกรัฐมนตรีทำลายความน่าเชื่อถือรัฐบาล ไม่ใช่อยากลงพื้นที่ดูปัญหาที่แท้จริง เพื่อนำไปพูดในสภา เพราะข้อมูลเหล่านี้หาได้ไม่ยากจากสสของพรรคก้าวไกลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่มีข้อมูลอยู่แล้ว แต่เป็นเรื่องวุฒิภาวะ หรือไม่รู้ว่าอะไรเหมาะหรือไม่เหมาะสมค่ะ